นะครับตัว จังหวะดี จังหวะดี จังหวะนี้ อุ้ยระเบิดตุ่ม นี่ครับนี่นะโอเคเนาะทุกคนประมาณนี้เลย เล่นลื่นครับผม สวัสดีครับทุกคนพบกับแอดป๊อกจัดสเปคคอมกันนะครับวันนี้มามุมมองใหม่อีกแล้วนะครับเพราะว่าก่อนนี้ถ้าใครได้ติดตามแอดป๊อกจะไปยืนข้างหลังนะแต่แอดป๊อกขี้เกียจไปยืนข้างหลังเดี๋ยวลองมานั่งข้างหน้าดูหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงสรุปเอ้ยด้านหน้ามันก็โอเคนี่หว่าไม่ได้แบบแย่พอมาดูจริงๆแล้วเฮ้ยมันก็โอเคนะมันเหมือนแบบได้ใกล้ชิดกับทุกคนเพื่อนว่าไง ยืนอยู่ด้านหลังคอมหรือว่ามานั่งพูดแบบนี้โอเคกว่าครับอ่ะเดี๋ยวจะพามาดูนะครับผมว่าสเปคคอมเครื่องเนี่ยมันดียังไงมีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับมาดูในส่วนของ CPU เลย CPU นะครับที่ใช้เป็นตัว i5 Gen 13 นะครับ i5 13500 นะครับซึ่งปกติแล้ว CPU ที่นิยมใช้งานเล่นเกมกันนะครับส่วนใหญ่เลยนะ i5 1240F ใช่ไหมล่ะนั่นคือ Gen 12 แต่ Gen 12 เนี่ย i5 นะครับ 1240F จะมี 6 core 12 thread แต่พอมา Gen 13 ปุ๊บ core และ thread มันก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้ i5 1350 มี 14 core 20 thread โอ้โหคือมันแบบเหลือเฟือแบบเหลือๆเลยครับสำหรับการเล่นเกมเพราะว่าการเล่นเกมจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้นะครับผม CPU 4 core 8 thread ก็เพียงพอนะครับแต่ถ้าแบบกำลังดีเลยนะครับแนะนำแล้วก็ 6 core 12 thread แต่นี่คือเยอะกว่าเดิมมากเลยนะครับมันดียังไงนะผมหนึ่งเลยสามารถรองรับเกมที่ต้องการการประมวลผล CPU หนักๆในอนาคตได้อีกหลายเกมแล้วก็หลายปีเลยนะครับจะทำยังไงมันถึงคุ้มใช่ไหมครับผมในเมื่อเรามี CPU core และ thread เยอะแล้วใช่ไหมอ่ะยกตัวอย่างในส่วนการเล่นเกมก่อนการเล่นเกมเนี่ยเราสามารถเล่นเกมไปด้วยแล้วก็ใช้ core และ thread CPU อัดหน้าจอไปด้วยนะครับอย่างเช่น CPU เนี่ยทำงานประมาณ 50% ใช่ไหมครับอีก 50% มันว่างงานใช่ไหมครับแล้วก็ 50% ที่มันว่างงานเนี่ยเอามาอัดหน้าจอก็ได้หรือว่าอยากยิง stream ก็ได้มันช่วยให้การเล่นเกมการทำงานต่างๆมันราบรื่นนะครับเพราะว่าถ้า CPU มี core และ thread น้อยแล้วเราเอามาทำงานแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันจะ lag มันจะกระตุกนะครับอันนี้คือข้อดีในส่วนของการเล่นเกมการ stream เกมนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำงานการที่เรามี CPU core และ thread เยอะนะครับมันก็จะ render งานได้เสร็จไวมากยิ่งขึ้นอย่างเช่น6 core 12 thread render งานกว่าจะเสร็จประมาณ20นาทีแต่ตัวนี้มี 14 core 20 thread จาก ประมาณ 20 นาทีอาจจะเหลือสักประมาณ 10-15 นาทีมันก็ทำให้งานของเราเนี่ยเสร็จไวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราทำงานหรือว่าเล่นเกมเนี่ยเราก็ยังสามารถประมวลผลอย่างอื่นไปด้วยได้อย่างเช่นเราเล่นเกมไปด้วยเปิดดูหนังไปด้วยนะครับผมเปิด OBS เปิด Discord ไปพร้อมๆกันก็ได้หรือว่าใครที่แต่ทำงานก็อาจจะเปิดโปรแกรมตัดต่อวิดีโอไปด้วยเปิดโปรแกรมตัดต่อรูปภาพไปด้วยการทำงานก็จะลื่นไหลเลยนะครับการที่มี CPU core และ thread เยอะๆและตัวนี้นะครับผมเป็น i5 ที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย F ซึ่งแน่นอนว่ามันมี iGPU หรือว่าการ์ดจอเล็กๆที่อยู่ในตัว CPU เนี่ยหนึ่งเลยข้อดีนะครับถ้าใครสายเล่นเกมใช่ไหมชอบอัดไฮไลท์เกมนะครับผมหรือว่าใครที่จะ stream เกมแล้วก็ใช้ iGPU เนี่ยในการอัดหน้าจอหรือว่า stream เกมนะครับมันจะได้แบ่งเบาภาระ core และ thread CPU แบ่งเบาภาระ ตัวการ์ดจอในกรณีที่เราใช้ Core และ Thread แล้วก็การ์ดจอประมวลผลนะครับแล้วก็มาใช้ตัว iGPU ช่วยทำงานแทนนะครับผมทำให้การทำงานการเล่นเกมเนี่ย CPU กับการ์ดจอประมวลผลงานและเกมได้อย่างเต็มที่เลยโดยที่ไม่แย่งการทำงานนะนี่คือข้อดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นการ์ดจอเราเสียหรือว่าการ์ดจอเราต้องรอเคลมใช่ไหมครับแล้วก็มีการ์ดจอสำรองให้ใช้งานนั่นเองนะผมถือว่าเป็นตัวคุ้มนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว 1350 ซึ่งถ้า downgrade ลงมาอีก step หนึ่งก็จะเป็น i5 1340 นะครับซึ่งไอลงท้ายด้วย 4 กับ 5 เนี่ยไอเลข 5 ก็คือ clock speed มันจะสูงกว่า ซึ่งแน่นอนว่าในด้านของเกมมันจะปั่นเฟรมได้สูงกว่า ในด้านของงานโปรแกรมไหนที่มันต้องการการประมวลผลต่อ core เร็วๆเนี่ยไอตัวนี้ก็จะได้เปรียบมากเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเป็นไงคุ้มไหมนะครับแต่ราคาก็นั่นแหละครับประมาณหมื่นต้นๆนะครับราคาก็แซง i7 แต่ก่อนไปแล้วนะครับ CPU ทุกวันนี้นะครับ1รุ่นบอกเลยว่าใช้งานได้อีกหลายปีนะครับเพราะว่าเขาอัด Core และ Thread มาให้เยอะมากๆเลย